สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกเช่นเคย ตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับ หลังจากน้องอาเกรีอาครับ มีตัวใหม่เข้ามาแล้ว หลังจากที่ผมสุ่มอาเกรีอาไปนะครับ ผมได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ แอล ซี ไม่ได้นะครับ ผมพยายามแล้ว พยายามจริงๆนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มน้อง Tribbie นะครับ ซึ่งเป็นตัว support damage ที่คาดว่ามีประโยชน์มากและก็ไปได้ทุกทีมเนาะ ก่อนที่พี่ My Day กับน้อง Castorice จะมานะครับ ผมก็ว่าตัวน้อง Tribbie เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามี mechanic เกี่ยวกับการ support การเติม damage ให้ทีมนะครับ จากที่ดูมาแล้ว เป็นตัวที่มีประโยชน์พอควรเลยนะครับ คาดว่าหุ้นขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะในภายภาคหน้า หลายคนบอกว่า อี หนึ่ง เนี่ยโหดมากนะครับ เก่งมาก แต่ผมว่าผมมีตัวเดียวก็พอแล้ว ไม่อยากเสียไปเยอะ ตอนนี้ผมจะเริ่มเก็บเพชรไปเรื่อยนะครับ หลังจบ patch เนี่ยจะสุ่มไปเรื่อยนะครับ ผมว่าน่าจะได้สักตัวหนึ่งห้าดาว แต่ไม่รู้จะรูเลหรือเปล่านะครับ อ่า ตัวผมเนี่ย ไอ ดี นี้นะครับ เฮอร์ต้ายังไม่ผ่าน ไม่ใช่เฮอร์ต้าไม่ผ่าน เอ็ม โอ ซี ชั้นสิบสอง ผมเหลือนะครับ เหลืออีกดาวเดียวนะครับ ผมจะผ่านแล้ว จากที่ไม่เคยไม่ผ่านนะครับ ในช่วงที่ปีที่ผ่านมา อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ห้องแรกนะครับ ชุดแรก ชุด สามจุดหนึ่ง เนี่ย ผมไม่ผ่าน เอ็ม โอ ซี นะครับ เนื่องจากอะไรรู้ไหมนะครับ เนื่องจากที่ว่าตัวละครผมไม่ครบทีมนะครับ อย่างน้องอากิเรอาอันเนี้ยครบอยู่นะครับ ประมาณ สาม turn ส่วนช่วงที่หนึ่งนะครับ ถ้าผมมีเจียวชิวแทน เอ่อคาฟก้านะครับ ผมน่าจะผ่านสบายละ แต่ผมไม่มี อ่ะ ซึ่งในช่วงที่หนึ่งแล้ว ถ้าผมใช้เฮอร์ต้าเป็นทีมหลักครับ ถ้าผมมีน้อง Tribbie ผมว่าน่าจะผ่านแหละ ผมเปิดมาเพื่อจะเคลียร์คอนเทนต์ล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ ไหนๆก็เปิดแล้วเริ่มเลยนะครับ สิบโลแรกนะครับ ไม่ออก <laughs> มันรู้รู้รู้ทันเกมนะครับ ไม่ออก ไม่ออก ทำไงดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มต่อนะครับ อ่า มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ได้ไปเก็บเพชรมาแล้ว เราจะมาสุ่มน้อง Tribbie วันนี้เราเอาน้องเตี้ยของเราเนี่ยมาเป็นตัวแทนนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะหลุดได้น้องเตี้ยตัวนี้ <laughs> อาจารย์ไปลู่นะครับ ก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่เมืองแอมฟูเรียส แอมโฟเรียสนะครับ อ่ะ เหลืออีกสามสิบโล เราจะได้ทองแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าน้อง Tribbie นะครับ เราเอาท่านไปลู่มาแล้วนะครับ จัดไป สามสิบโล Tribbie มาไหมครับ ไม่มานะครับ สิบโลแรก ต่อไป สิบโลที่สองครับ น่าจะเจ็ดสิบละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบไม่ออกนะครับ ลึกสุดใจนะครับ ว้าว ต่อไปน่าจะแปดสิบแล้วปะ แปดสิบนะครับ น่าจะได้ละ แต่ไม่รู้ได้ Tribbie เปล่านะ Tribbie Tribbie อ้าว ยังไม่ถึงเหรอ อ้าว ทำไมไม่ถึงอ่ะ แป๊บหนึ่ง ผมคำนวณผิดเหรอ ไม่เป็นไรว่าทีละครั้งก็ได้ครับ Tribbie ไม่ Tribbie ครับ Tribbie ไม่ Tribbie Tribbie อาจารย์ เอา Tribbie มาแล้ว Tribbie ไหม Tribbie
Nice.
ไม่หลุด rate ไม่หลุด rate นะครับ โอ้โห ดีใจ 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 ดีใจจริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมหลุด rate มาสามตู้แล้ว ผมเครียด เครียดมากนะครับ ผมรู้สึกว่าผมท้อมาก โอเค ได้ไม่ได้ Tribbie ไม่หลุด rate เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาปั้นกัน อ่า ผมก็อยากได้ Tribbie อี หนึ่งอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะครับ ผมก็เซ็งเหมือนกัน แต่ไม่หลุด rate ก็ดีแล้วนะครับ ผมไม่ไม่อยากเติมมาช่วงเนี้ย ผมรอน้องข้าวมา โอเค ถือว่าจบไปได้สวยนะครับ เมื่อกี้สามสิบเนาะ ผมอยากรู้ว่าตอนแรกผมมีมีเท่าไหร่ ผมสุ่มได้สามสิบ เมื่อกี้สามสิบสี่ สามสิบสี่นะครับ เดี๋ยวผมดูประวัติแป๊บนึง ประวัติ อ่า ประวัติหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ สี่ สี่โลนะครับ สุ่มไปสี่ สี่สิบ เมื่อกี้อีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่โลนะครับ ไม่หลุด โอเค โอเคเลยนะครับ หลังจากที่ผมหลุดเลทมาเยอะนะครับ วิธีแก้บนของผมไม่ใช่แก้บนสิ อืม วิธีเครื่องรางผมก็คือน้องไปลู่นะครับ นี่น้องไปลู่ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ใครที่หลุดตัวไหนบ่อยๆ เอาตัวนั้นมายืนเลยครับ <laughs> ลองดูนะครับ อาจจะฟุกแบบผมก็ได้ แต่ก็อาจจะเป็นความสงสารของเกมนี่แหละ เพราะว่าผมหลุดหลุดมาหลายตู้มากอะหลุดมาตั้งแต่ตัว ตัวอะไรอะเจียวชิวนะครับ เจียวชิวผมหลุด ซันเดย์ก็หลุดนะครับ ฟิวก็หลุด <laughs> หลุดหมดเลยทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่สุ่มนะ ผมหลุดเลท ซันเดย์ ฟิว แล้วก็ตัวอะไรนะ เจียวชิว หลุดนะครับ มีเฮอร์ต้าเนี่ย ผมการันตี แล้วก็ อาร์ เค อาร์ การันตีนะครับ การันตีครับ อืม นั่นแหละ ผมเก็บการันตีมา เก็บการันตีมาสามแผ่นอะเพื่อตัวตัวเนี้ย เพื่อเอามาเปิดกล่องเล่นๆ แต่ไม่ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมโอเคแล้วสำหรับน้อง Tribbie นะครับ ถ้า จี เอ็ม ใจดีก็ได้ อี หนึ่ง มาอีกตัวก็ดีนะ <laughs> ตอนนี้ผมโอเคแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องเปิด แอล ซี แล้ว ผม ผมจะเอาไปเคลียร์ เอ็ม โอ ซี แล้วผมเหลือ เหลือดาวเดียว ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมดูให้ดู เอ็ม โอ ซี ผมเหลือห้องเดียวดาวเดียวจริงๆนะ จากคนที่ เอ็ม โอ ซี ครบมาตลอดมาเป็นปีอ่ะ ตอนเนี้ยเหลือดาวเดียวครับ อืม อ่ะ แผนเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเนาะ ผมมีทั้งไฟไฟ อี สอง โยมิ อี สอง เฟเซียว อี สอง อ่ะ L ไอยังทำดาว เอ็ม โอ ซี ยังไม่เท่าตัว สามจุดศูนย์ เลยอะในสมัยเนี้ย มัน power creep จัดเลย ไม่งั้นก็ เดี๋ยวหวังว่าทางเกมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแบบให้ตัวละครเก่าๆมันแรงขึ้นนะครับ ผมก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โอเค เพราะว่าผมคนเติมไปมันเสียดายอะ ผม ผมอวยมากนะครับ ผมอวยตัวไฟไฟ ไฟเซียว โยมิอะครับ ถ้าตอนแรกผมว่าจะเติม อาร์ เค อาร์ อี สอง แต่ผมว่าถ้าเกมมันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ผมก็ว่าเดี๋ยวมัน มันก็จะมีตัวใหม่ที่สามารถจบ เอ็ม โอ ซี ได้ดีกว่าใน อี ศูนย์ อีกอยู่ดีอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ อาร์ เค อาร์ ผมอ่ะ อี ศูนย์ นะครับ แต่ว่าทำ เอ็ม โอ ซี Cycle เนี่ยได้ไวกว่าพวกโยมิกับเฟเซียวซะอีก อันนี้คือ power creep อย่างหนักเลยนะครับ ก็คือทางเกมเนี่ยจะอวยตัวใหม่ ซึ่งผมก็อยากให้เขา คิดถึงตัวเก่าบ้างนะครับ ผมรักนะครับ ผมรักเจ๊โยมิที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าโยมิจะตกไป meta ไหนนะครับ ตกไปไซตกไป tier ไหนเนี่ย ผมก็ยังรักของเธออยู่นะครับ ยังรักเธออยู่ ก็คือยังมั่นคงแล้วก็ยังอวยต่อไปนะครับ ถ้าผมมีเงินเยอะๆเนี่ย ผมคงเปิด อี หก ไปแล้วนะครับ ว่าผมไม่สนใจว่ามันจะแรงไหม ผมรู้สึกว่าตัวนี้แหละ ใช่นะครับ มันเป็นตัวอวยที่สุดแล้วในดีผมอะอย่างอาเกียตอนแรกก็จะเปิด อี สอง นี่ไม่เอาละนะครับ Tribbie Tribbie นี่เล็ง อี หนึ่ง ไว้นะครับ ถ้าภายใน patch เนี้ยได้ก็ก็โอเค ถือว่าเป็นโชคของผมแล้วกันนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดดูนะครับ จะพยายามสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม บ๊ายบาย